เปิดอายุและส่วนสูงนักกีฬา 25 คนที่ได้เข้าแคมป์ทีมชาติ วันที่ 1 มีนาคม 2567 โดยแอดนะคะจะขอแบ่งตามตำแหน่งการเล่น และให้เกียรติคนที่มีอายุมากกว่าขึ้นก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเปิดตำแหน่งแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือตำแหน่งบอลเร็วหรือ MB ค่ะ โดยคนที่มีอายุมากที่สุดในตำแหน่งนี้นะคะ นั่นก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะ ปัจจุบันแนนทัดดาวอายุ 30 ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ 184 เซนติเมตรค่ะ คนที่ 2 ก็จะเป็น MB คู่บุญของพี่แนนทัดดาวนะคะ นั่นก็คือเตยหัตถยาบำรุงสุขค่ะ ปัจจุบันนะคะพี่เตยก็อายุ 30 ปี ส่วนสูงอยู่ที่ 180 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมาเดียจรัสพรบรรดาศักดิ์ ปัจจุบันอายุ 30 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะคะ นั่นก็คือน้องตาลทิชากรบุญเลิศ ปัจจุบันอายุเพียง 22 ปีเท่านั้นค่ะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 181 เซนติเมตร คนต่อมานะคะก็เพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่ปีนี้ครั้งแรกเลยค่ะ นั่นก็คือน้องโบกัญญารัตน์ขุนเมือง ปัจจุบันน้องโบนะคะก็มีอายุอยู่ที่ 21 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมานะคะก็อายุ 21 ปีเท่ากันเลยนะคะ นั่นก็คือน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะคะ ปัจจุบันน้องก็อายุ 21 ปีเหมือนกับน้องโบนะคะ ส่วนสูง 177 เซนติเมตรค่ะ คนนี้ก็เพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือน้องกีต้าวารุณีการรำ ปัจจุบันน้องมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นค่ะ แต่มีส่วนสูงถึง 183 เซนติเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ โดยครั้งนี้นะคะบอลเร็วก็จะมีทั้งหมด 7 คนดังที่แอดได้กล่าวไปนะคะ เรียงตามลำดับความสูงได้ดังนี้ค่ะ คนแรกที่สูงที่สุดของบอลเร็วนะคะ นั่นก็คือพี่แนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะ รองลงมาก็จะเป็นน้องกีต้าวารุณีนะคะ คนต่อมาก็จะเป็นพี่เดียจรัสพร ต่อมาก็จะเป็นน้องโบกัญญารัตน์ รองลงมาก็จะเป็นน้องตาลทิชากร ต่อด้วยพี่เตยหัตถยาและคนสุดท้ายคือน้องไก่วิมลรัตน์ค่ะ มาในตำแหน่งต่อไปกันเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือตำแหน่งตัวเซตหรือเซตเตอร์ค่ะ คนแรกที่มีอายุมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือชมพู่พรพันธ์เกิดปราดค่ะ โดยปัจจุบันนะคะพี่ชมพู่อายุ 30 ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมาก็คือน้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนค่ะ ปัจจุบันน้องนุกนิกอายุ 24 ปี มีส่วนสูง 172 เซนติเมตรค่ะ และคนสุดท้ายของตัวเซตนะคะ นั่นก็คือน้องเนยกนกพรแสงทอง ปัจจุบันน้องเนยอายุ 18 ปีเท่านั้นค่ะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรค่ะ หากเรียงลำดับส่วนสูงแล้วนะคะ คนแรกเลยก็คือพี่ชมพู่พรพรรณเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นน้องนุกนิก และคนที่ส่วนสูงน้อยที่สุดก็จะเป็นน้องเนยกนกพรค่ะ มาต่อกันในตำแหน่งต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือตำแหน่งตัวตีหัวเสา คนแรกเนี่ยนะคะเป็นการกลับมาของดาวกัตติกาแก้วพิน ปัจจุบันนะคะพี่ดาวอายุ 30 ปี มีส่วนสูงที่ 171 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมานะคะนั่นก็คือแคทดารินปิ่นสุวรรณ ปัจจุบันอายุ 29 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตรเท่ากับพี่ดาวเลยค่ะ คนต่อมานะคะก็คือหัวเสาหลักของประเทศไทย เพียวอัชราพรคงยศ ปัจจุบันอายุ 28 ปี ส่วนสูง 178 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมาออมสินศศิภพรจันทวิสุทธิ์ ปัจจุบันอายุ 26 ปี ส่วนสูง 178 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมาหัวเสาหลักของประเทศไทยอีกหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ปัจจุบันอายุ 24 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตรค่ะ คนนี้แจ้งเกิดเมื่อปีที่แล้วค่ะ นั่นก็คือมดวิภาวีสีทอง ปัจจุบันอายุ 24 ปี ส่วนสูง 174 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมานะคะก็คือน้องบิวสิริวัลดีแก้ว ปัจจุบันอายุ 19 ปีค่ะ ส่วนสูง 177 เซนติเมตร คนต่อมานะคะ แอดจะขออนุญาตเอามาอยู่รวมกับตัวตีหัวเสาด้วย เนื่องจากรายชื่อของน้องนะคะ อยู่ใกล้กับตัวตีหัวเสาหลายๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือน้องยูฟ่าดลพรสินโพ ปัจจุบันยูฟ่าดลพรอายุ 18 ปี ส่วนสูงอยู่ที่ 175 เซนติเมตร สำหรับน้องยูฟ่าเองปีนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะคะว่าโค้ชจะให้มาเล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ หรือว่าตัวตีหัวเสา ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ คนต่อมานะคะก็คือน้องใบเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศ ปัจจุบันน้องอายุ 18 ปีค่ะ ส่วนสูง 174 เซนติเมตร ต่อมาเรามาดูการเรียงลำดับส่วนสูงกันค่ะ สูงที่สุดคนแรกของหัวเสานะคะ ก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอร รองลงมาคือพี่เพียวอัชราพร รองลงมาคือออมสินศศิภาพร ต่อมาก็จะเป็นน้องบิวสิริวัลรองลงมาก็จะเป็นน้องยูฟ่าดลพร ต่อมาก็จะเป็นมดวิภาวี รองลงมาก็จะเป็นน้องใบเฟิร์นวริศลา ต่อมาก็จะเป็นดาริน และคนสุดท้ายก็คือพี่ดาวกติกาค่ะ ต้องบอกว่าตำแหน่งหัวเสานี่คนแน่นมากค่ะทุกคน มาต่อตำแหน่งต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคน นั่นก็คือตำแหน่งตัวตีตรงข้ามหรือคนไทยเรียกว่าบีหลัง เปิดมาคนแรกก็คือบีหลังอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ก็คือบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ ปัจจุบันนะคะบีมอายุ 25 ปี ส่วนสูงอยู่ที่ 180 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมานะคะนั่นก็คือโมเมธนัชชาสุขสด ปัจจุบันอายุ 25 ปีค่ะ ส่วนสูง 180 เซนติเมตร และบีหลังคนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือน้องนกวิรัญยุภาอินจันทร์เพิ่งติดมาใหม่สดๆร้อนๆค่ะ ปัจจุบันน้องนกอายุ 21 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตรค่ะ มาดูการเรียงลำดับส่วนสูงของบีหลังกันบ้างค่ะ เริ่มต้นคนแรกสูงที่สุดก็คือน้องนกวิรัญยุภาอินจันทร์ค่ะ คนที่ 2 ก็คือบีมพิมพิชยาค่ะ และคนสุดท้ายก็คือโมเมธนัชชาสุขสดค่ะ มาต่อกันในตำแหน่งต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือตำแหน่งตัวรับอิสระหรือลิเบโรคนแรกก็คือพี่ปลาวานปิยนุชแป้นน้อยค่ะ ปัจจุบันอายุ 34 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรค่ะ คนต่อมาพี่เอสุภัตราไพโรธปัจจุบันอายุ 33 ปี ส่วนสูง 160 เซนติเมตรค่ะ และลิเบโรคนสุดท้ายน้องใหม่ไฟแรง น้องแบมจิดาภานาหัวหนอง ปัจจุบันนะคะน้องแบมอายุ 21 ปี ส่วนสูงอยู่ที่ 172 เซนติเมตรค่ะ มาดูการเรียงลำดับส่วนสูงของลิเบโรกันค่ะ คนแรกนะคะสูงที่สุดเลยก็คือน้องแบมจิดาภา คนที่ 2 ก็คือพี่ปลาวานปิยนุช และคนสุดท้ายก็คือพี่เอสุภัตราค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอายุและส่วนสูงของนักกีฬาทั้ง 25 คน ที่ได้เข้าแคมป์ทีมชาติ วันที่ 1 มีนาคม 2567 ในปีนี้ค่ะสำหรับข้อมูลอายุและส่วนสูงนะคะแอดก็ต้องบอกว่าสามารถบวกลบได้บ้างเล็กน้อย โดยข้อมูลที่นำมาใส่ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ และมีการเปรียบเทียบจากหลาย ๆ แหล่งข่าวเพื่อให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุด และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและช่อง Volleyball Ontop สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ